ถ้าตูเพียงรู้ ไม่ใช่ตาที่เห็นรูป ไม่ใช่หูที่ได้ยินเสียงไม่ใช่ใจที่คิดนึก สิ่งที่ปรากฏ แค่ผ่านมา เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ถ้าตูรู้ว่างว่างไม่เป็นอะไร ถ้าตูรู้ว่างว่างไม่เป็นอะไร ถ้าตูรู้ว่างว่างไม่เป็นอะไร
ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการธาตุรู้ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เราก็มีแขกรับเชิญนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ บ้านอาสมสุญญตานะครับ ซึ่งก็จะมี FC ของผมท่านหนึ่งนะครับ ชื่อ น้องดาวนะครับ น้องดาวก็จะมีลูกนะครับมาด้วย ซึ่งน้องดาวเนี่ยก็เป็น FC ที่เข้าถึงธาตุรู้แล้ว นะครับ ก็มีการ สอนให้กับทางน้องนะครับจะให้น้องดาวนี้แนะนำ ลูกชายนิดนึงนะครับขอให้ช่วยแนะนำลูกชายนิดนึงจะได้ทราบว่าน้องเขาชื่ออะไร
ค่ะ
เรียนชั้นไหนนะครับ
ค่ะอันนี้ ค่ะลูกชายนะคะน้องเกรทอายุ10 ขวบนะคะ ก็เดี๋ยวจะขึ้นป.5 เดือนพฤษภานี้นะคะที่จะเปิดเทอมเนาะ นะคะ ก็
อยากให้เล่านิดนึงนะครับกรณีน้องดาวเนี่ยนะเขาก็ถึงธาตุรู้แล้วเนี่ย
ค่ะ
มีการสื่อสารเรื่องเกี่ยวกับธาตุรู้เนี่ยสอนน้องเขายังไงครับ
ก็เหมือนเราพบสมบัติล้ำค่านะคะเราก็ถ่ายทอดให้คนใกล้ตัวคุณแม่แล้วก็ลูกชายที่ลูกชายเนี่ยเขาจะง่ายกว่าเพราะเขาไม่มีอะไรวิธีสอนก็คือ ก็เอาแค่แบบวิธีอาจารย์ง่ายๆค่ะหลับ ถูมือแล้วก็หลับตา ก่อนนอนแต่ไม่ได้ทุกวันนะคะเพราะว่าวันที่เรียนหนังสืออ่ะเขาจะมีความกังวลก็ประเมินนะคะว่าคนเราอ่ะมันจะเข้าถึงธาตุรู้ก็ต่อเมื่อเราปล่อยจิตใจให้สบายๆก็เลยเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์ ที่ไม่มีอะไรไม่มีภาระก็ ก็ให้เขาหลับตาแล้วก็ถูมือแล้วเขาก็รู้สึก อ่ะหนูจะให้สัมภาษณ์น้องไหมคะว่าตอนนั้นนะรู้สึกยังไง
ครับ ให้แม่สัมภาษณ์น้องแล้วกันเนาะเขาจะได้ไม่เก่ง
อ่ะรู้สึกยังไงลูก
ครับ โล่งๆครับ โล่งๆเฉยๆ
มันจะรู้สึกโล่งๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ลงๆเฉยๆก็ทำมาทุกเสาร์อาทิตย์น่าจะ3 4 5 เดือนมั้งคะอาจารย์แค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์แค่นั้นแหละ แล้วก็ มีการไปพบ ธาตุรู้โดยบังเอิญโดยการกั้นหายใจตอนรับประทานอาหารอ่ะเป็นยังไงครับ
กิน อาหารครับ
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
รสชาติจืดลงครับ
อืม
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 คือเราแต่ก่อนเราจะสนใจรสชาติใช่ไหมว่ามันรสชาติยังไงแต่ตอนนี้เราไม่สนใจปุ๊บมันก็เลยดูว่ามันเหมือนกับจืดใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วตอนเราเป็นทุกครั้งไหมครับที่ทานข้าวแล้วมีความรู้สึกจืดเนี่ย ทุกครั้งไหม
ก็ บางทีก็เป็นบ้างครับ
เออ บางทีก็
เป็นบางครั้งครับ
บางทีครับบางครั้ง
อืม ค่ะ
แล้วหลังจากเจอธาตุรู้ว่างๆแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างครับความรู้สึก
ครับ ความรู้สึก
ยังไงครับ
รู้สึกโล่งๆไม่ได้คิดอะไร
มันทุกข์ไหมฮะมันมีความทุกข์มีอะไรไหม
แบบ ไม่ครับไม่ถูก
ไม่มีใช่ไหม แล้วแต่เอาอย่างนี้มันแตกต่างจากเดิมไงตอนที่เรายังไม่เคยเจอเขาเลยเนี่ย
ครับ
ตอนสมัยก่อนเป็นยังไงแล้วตอนเนี้ยที่เราเจอเขาแล้วเนี่ย ความรู้สึกมันเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง
ครับ คือตอนแรกจะรู้สึกแบบ ทุกข์บ้าง
มัน
ครับ
สมัยก่อนเราทุกข์เพราะอะไรบ้าง
ใช่
เราทุกข์เพราะอะไรบ้างที่เราทุกข์ ยกตัวอย่างสักหนึ่งเรื่องครับทุกข์เพราะอะไร
ตอนสอบครับ
อ๋อตอนสอบไปกังวลใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
แล้วพอเจอธาตุรู้โล่งๆว่างๆแล้วเป็นยังไงครับ
ก็รู้สึกไม่ได้คิดอะไรโล่งๆเฉยๆ
ไม่ได้คิดว่ามันก็โล่งๆเฉยๆใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
ทะเลาะกับแม่ไหม <laughs> เอาใกล้ตัวเลย ทะเลาะกันไหม
อืม
รู้สึกว่ามีไหม ก็ไม่ได้ ไม่
ไม่ได้นะ
มันไม่ได้มี story ที่รุนแรงอะไร
ไม่มี
ครับ
ก็คือว่าเราจะไม่กังวลกับเรื่องสอบใช่ไหม
ขนาดนั้น ค่ะ
ครับ
ครับ
อืม
คือเราก็คือยังไงฮะก็คือเราอยู่กับธาตุรู้ว่างๆปุ๊บเราก็จะเห็นว่าอ๋อมันเป็นความว่างๆอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่ครับ
แล้วเราจะไปคิดทำไมอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ปล่อยวางอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วกับเพื่อนเป็นยังไงฮะเคยทะเลาะกับเพื่อนไหมอะไรไหม เกิดหงุดหงิดกับเพื่อนไหมเพื่อนไม่ทำให้เกิดไม่ความไม่พอใจอย่างเงี้ยมีไหม
ตอนแรกก็มีนิดหน่อยครับ
ครับแล้วยังไงฮะ
แต่พอก็รู้สึกแบบมันไม่มี
คือเราเห็นตรงนี้มีค่าไหมเราคิดว่ามีค่าไหมตรงเนี้ยเราธาตุรู้แล้วเราคิดว่าตรงนี้มันมีค่าไหมสำหรับเราเนี่ยที่ช่วยเราเนี่ยมีค่าไหม
คือรู้สึก อืม
เหมือนมันดีไหมสำหรับเรา
มันดีไหม
ก็ดีครับดี
เออ ดีใช่ไหมครับ
ครับ
เราคิดว่าจะอยู่อย่างนี้ตลอดไปไหมครับ
ครับ
เดี๋ยวให้หนูลองอธิบายตอนที่หนูทำที่แม่ถูมือลองทำให้ดูหน่อยทำยังไงอธิบายให้ฟังหน่อยหนูถูมือยังไงแล้วสังเกตยังไง
อืม ครับ
หนูสังเกตยังไง
ตอนถู
ถูทำเลยครับทำเลย
หลับตา
อ่ะลอง
ทำยังไงหลับตาด้วยใช่ไหม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
ครับ
ค่ะ
ใกล้ๆแค่นี้พูดได้อยู่แล้ว ใกล้กัน แล้วยังไงอธิบายหน่อยว่าความรู้สึกยังไงบ้าง
ตอนถูมือจะรู้สึก โล่งๆไม่ได้คิดอะไรคือ โล่งๆเฉยๆ ไม่ได้มีอะไร ครับ
ไอ้ตัวนี้เป็นสิ่งที่ถูกรู้ใช่ไหมแล้วเราก็ไม่ได้อยู่ตรงนี้ใช่ไหมเราอยู่ที่ใจว่างๆใช่ไหม
อืม ครับ ใช่ครับ ครับ
เขาเก่งนะเขาเข้าใจนะไม่ได้อยู่ตรงนี้นะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมไม่ได้อยู่ตรงนี้นะไปอยู่ตรงโล่งๆว่างๆใช่ไหมที่ว่ามันมีสถานที่ไหม
ครับ ใช่ ไม่มี
มันไม่มีใช่ไหมมันเป็นความว่างใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อโอเคเขาเห็นเนาะเขาเห็น แต่ถ้าเกิดเขาเห็นไหมถ้าเกิดเขาไม่เห็นเขาอธิบายไม่ได้นะเขาจะไปอยู่ตรงนี้ ปกติตรงนี้มัน
ค่ะ
เป็นสิ่งที่ถูกรู้อะ
ครับ
แล้วหนูมีการเอาออกไหมอย่างนี้ไหมรู้อย่างเงี้ยมีการแม่สอนไหมว่าเอาออกปุ๊บ
อืมไม่ได้
ไม่ได้สอน
ไม่ได้สอนไม่
ไม่สอน
สอนอย่างเดียวคือถูมือ
ได้สอนสอนก็ถูกใช่ค่ะ
ครับอืม
เดี๋ยวลุงจะสอนนะเนี่ย
ครับ
พอหนูประกอบการ
ทำตาม
ครับ
รู้เนี่ยรู้ว่างๆอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วหนูลองมือออก รู้สึกยังไงครับ
รู้สึก ไม่ได้มีสัมผัส
ไม่สัมผัสแล้วก็ยังไอตัวรู้ยังอยู่ไหม
โล่งๆใช่ครับ ยังอยู่
ตัวรู้ว่างๆยังอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ
คือจะเห็นว่าไอตัวเนี้ยไอตัวนี้เป็นการกระทบแล้วมีการกระทบว่ามันอุ่นมันอะไรใช่ไหมครับ
ใช่
พอออกปุ๊บมันไม่มีการกระทบ แต่ตัวหนึ่งที่เป็นไปรู้ว่ามันกระทบกับไม่กระทบอันนี้คือความว่างๆถูกไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
หนูอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ครับ
หนูไม่ได้สนใจตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
ถูกแล้วหนูเก่ง เนาะ หนูทำอย่างเงี้ย หนูก็จะไม่ทุกข์ใช่ไหมว่าเพราะว่ามีที่อยู่ถูกไหม
ครับ
หนูจะเห็นว่ามันมีที่อยู่ตรงหนึ่งอะที่ว่ามันเป็นว่างๆ อยู่ในใจเราเนี่ยจะเรียกว่าในใจก็ได้ ถูกไหมฮะ
ครับ
สมัยก่อนนะหนูไม่ได้เป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ครับ
หนูเป็นยังไงสมัยก่อน
ตอน
ตอ
สมัยก่อน
นที่ซุกซนตอนที่ว่าแม่ยังไม่ได้สอนนะตอนที่ว่าเล่น ตอนนี้หนูยังไงอยู่มีที่อยู่ไหมตอนนั้น
อืม อืม
หนูเป็นยังไงตอนนั้น
ตอนนั้นเป็นแบบ
กังวลเครียดไหมอะไรเงี้ย
อืม ก็มี
คือมันจะมีอารมณ์ขึ้นมาใช่ไหม
เออ
ใช่
แต่พอมันหนูถูกสูงนี้ปุ๊บอารมณ์มันหายใช่ไหม
เออ
ใช่ครับ
หนูกำลังจะอธิบายอย่างนี้ว่าสมัยก่อนเนี่ยหนูก็มีความคิดความอะไรก็จะไปกับมันเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เตลิดเปิดเปิงไปมันจะคิดอะไรมันจะน้อยใจมันจะคิดกังวลอะไรมันก็จะไปเลยใช่ไหมมันมีตัวอารมณ์ออกมาใช่ไหมตอนหนูมาถูตรงนี้สนใจตรงนี้ปุ๊บตัวความคิดมันจะหาย
ครับ ไปเลย ใช่ครับ ครับ
อย่างนี้ใช่ไหมหนูก็จะสงบ
ใช่
หนูก็จะสงบตรงที่มันถูมือว่ามันไปอยู่มาอยู่กับตรงนี้
ครับ ครับ
หนูจะเห็นอ๋อตรงนี้มันถูมันก็เกิดสมาธิได้นี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
หนูเก่งหนูเก่งจะได้ พอเราเปลี่ยนคือลุงกำลังอธิบายว่าตัวธาตุรู้มันรู้ทุกอย่างนะ
ครับ
พอเราถูมือปุ๊บเราก็จะรู้ว่าไอ้ตรงเนี้ยมือมันอุ่นถูกไหม พอเราปล่อยมือเนี่ยธาตุรู้มันก็ยังรู้อยู่ว่าตอนนี้ปล่อยมือถูกไหม
ใช่ครับ ครับ
เนี่ยถูมาถูตรงนี้ปุ๊บอ้าวมันก็อยู่ตรงนี้มันเปลี่ยนที่รู้ใช่ไหมว่าอยู่ตรงนี้
ใช่ อืม
ตัวการกระทบอยู่ตรงนี้แล้วมีธาตุรู้ตัวหนึ่งมาอยู่ตรงนี้
ครับ
ธาตุรู้มันรู้ตรงนี้ใช่ไหมที่หนูบอกว่าโล่งๆว่างๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ ลุง
คือหนูจับตัวโล่งๆว่างๆได้ถูกไหม
อืม ครับ
หนูจับได้ปุ๊บพี่หนูก็เลยรู้อ๋อตรงนี้มันมีความสงบอยู่
ครับ
หนูก็อยู่ตรงนี้
ใช่
แล้วหนูแต่ละวันเนี่ยอยู่ได้นานไหมแต่ละวันเนี่ยทุกวันเนี่ย
อืม
หรือหนูต้องมาทำก่อนไหมหรือว่ามันอยู่ได้เลยไหม คือหนูแบบไม่ต้องถูก็รู้อะ ทำได้ไหม หรือหนูต้องมาถูตลอด
ได้ครับแต่ไม่ได้นานมากครับ
เหรอ วันหนึ่งได้วันหนึ่งได้กี่นาทีกี่ชั่วโมง
น่าจะประมาณ30 นาทีไม่แน่ใจ
อ๋อเก่งก็ถือว่าเก่งแล้วเนาะ
อืม
แล้วเวลาที่เหลือหนูไปทำอะไรครับเวลาที่เหลือที่ว่ามันไม่ได้เนี่ย
ก็คิดมา
ไปคิดใช่ไหมหนูคิดอะไรบ้าง
ใช่ครับ คิดเรื่อง อะไร
นึกไม่ออก
<laughs> ถ้าเกิดหนูอยู่อย่างนี้ไปเลยไม่ดีดีดีไหมถ้าเกิดหนูอยู่อย่างนี้ตรงว่างๆไปเลยดีไหม
ครับ ดีครับ
แต่ว่ามันยังสู้กับมันอยู่ใช่ไหม
ใช่
มันยัง
คือความเป็นเด็กอาจจะอยากไปดูทีวีดูอะไรบ้างอย่างเงี้ย
สู้กับมันอยู่ อ๋อ อ๋อโอเค
เออ
คืออยากจะไปเล่นเกมอยากจะไปสนุกอยากจะไปเล่นกับเพื่อน
บ้างอะไรเงี้ย ใช่ค่ะของธรรมชาติเด็ก
ก็เลยหนูก็หนูก็เลย
เออ
ตรงนี้ก็เลยเก็บไว้ก่อน เดี๋ยววันไหนว่างๆเข้ามาทำนี้ใช่ไหม
ครับ ใช่
ทำมากี่เดือนแล้วหนูทำมากี่เดือนแล้ว ทำตามที่แม่บอกเนี่ย
อืม ก็5 เดือนตาม ประมาณ
5 เดือน
30ใช่
อ่า
แล้วหนูคิดว่าหนูจะมีความตั้งใจทำไหมถ้าเกิดว่ากรณีว่างๆมาทำอะไรเงี้ย
5 เดือน
หรือว่า
ครับ
มีความตั้งใจไหม มีพี่มีน้องไหม
ก็ มีครับ
มีใครฮะมีพี่หรือมีน้อง
น้องครับ
น้องอายุเท่าไหร่
สี่ 4 ปี
อ๋อเขายัง
สี่ห้าสี่ห้า
เล็กไปเนาะ
เล็ก
เขายังเล็กไป
สี่ปี
เขายังสอนไม่ได้นะเขายังเล็ก แม่ภูมิใจไหมครับที่ว่าเขาเห็นแล้ว
อ๋อ ก็ไม่คาดคิดนี่ว่าค่ะอาจารย์ไม่ได้คาดหวังแต่ว่าวิธีเนี้ยมันง่ายแล้วก็ดีสำหรับทุกคน
อืม
คือไม่ได้คาดหวังเลยจะมารู้แต่ทีเนี้ยสิ่งที่เขาคือเห็นไหมคะเขาเป็น10 ขวบแต่ตัวโตเพราะกินเก่ง
อืม
คือความสุขของเขาคืออะไรเคยถามลูกคือการกินแล้วทีเนี้ย
ครับ
พอเราสมัยก่อนก่อนที่จะมาเจอท่ารู้นะคะอาจารย์ คือพอเราอยากกินของอร่อยแล้วบางทีไม่ได้กินอ่ะเรามีความทุกข์ไหม
มี
เออมีแต่ทีเนี้ยพอเจอท่ารู้แล้วอะ <laughs> อยู่ๆกั้นหายใจแล้วทำไมมันจืดลงแต่ฉันมีความสุขกับเนี้ย เออเออรู้สึกว่าอะไรก็กินได้เนาะ
ครับ
อ่ามันเปลี่ยนเลยนะ
มันเริ่มแบบคลายทุกข์จากอันเนี้ยชัดเพราะน่าจะอตายนะฝั่งเนี้ยแล้วความรู้สึกนี้มันน่าจะชัดสำหรับเขา
อ๋อ อืมอืม
ใช่ไหมอะไรก็กินได้แล้วทุกวันนี้
ครับ
มีนิดหน่อยแต่ไม่ได้ทุกข์เหมือนสมัยก่อนที่มันรู้สึกว่าจะร้องไห้แล้วไม่ได้กิน
อืม
อะไรอร่อยอร่อยอย่างเงี้ยเนาะ
คือหนูเห็นความว่างไงก็เลยเห็นว่าอ๋อมันเป็นการปรุงแต่งอะไรเงี้ยนะถ้าเราไม่ปรุงแต่งมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไงที่หนูบอกว่า
เออ อ่า ใช่ค่ะอันเนี้ย ใช่อันเนี้ยชัด
ถูมือแล้วมันว่างไง
ค่ะ
มันก็เลยไปว่างทุกเรื่องไงไปว่างการกินก็ว่างอย่างเงี้ย ไม่เป็นไรหนูก็ฝึกฝึกไปเนาะ แต่ขอให้มีจุดเริ่มต้นอ่ะหนูเจอของดีแล้วนะตรงเนี้ยตรงนี้รู้ไหมว่าพระพุทธเจ้าท่านพบตรงเนี้ยรู้ไหม
ครับ รู้ครับ
เนี่ยอ้าวรู้ด้วยเหรอ
อ๋อก็เปิดคลิปเปิ
อ๋อไม่ อ๋อเออ
<laughs> เหรอ
ดอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม
คือพระพุทธเจ้าท่านพบตรงนี้นะ ตรงนี้รู้ไหมมันคือนิพพานนะตรงเนี้ยที่หนูบอกว่าว่างๆเนี่ยมันนิพพานนะ
เออ อืม
เนี่ยมันสูงสุดของศาสนาเลยนะ
อะไรนะอ่ะอ่ะอืม
พระเจ้าท่านทรงพบตรงนี้ มันไม่ของไอ้นี่นะแต่หนูว่าหนูจะต้องไอ้เนี่ย หนูจะต้องเขาเรียกว่าหมั่นไงหมั่นให้มันยาว
อ่ะช่วง
แล้วพยายามอะไรที่ว่าตอนที่มันไม่จำเป็นแล้วอะเนาะสมมติว่าว่างๆนะคิดว่ามันปลอดโปร่งแล้วอะไรแล้วหนูก็มาทำตรงนี้เยอะๆ
อืม
เพิ่มกำลังเนาะเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยหนูจะเห็นว่ามันไม่ทุกข์ไง หนูจะเปรียบเทียบได้ถูกไหมว่าแต่ก่อนเราเป็นทุกข์
อืม ครับ
เพราะมันจะคุดมันจะคิดมันจะอะไรใช่ไหมมันมีความคาดหวัง
ครับ
มีความอยากได้นู่นอยากได้นี่พอมาเจอว่างๆปุ๊บเอ๊ะมันมีความสงบ สงบปุ๊บมันก็ไม่ทุกข์ไง
อืม
พอไม่ทุกข์ปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดหนูทำตั้งแต่อายุ10ขวบนะ11ขวบ12ขวบ13ขวบไปเรื่อยๆนะความทุกข์มันก็จะหายไปเรื่อย นะ คือบางคนนี่นะไม่เจอตรงนี้นะเห็นป้าลุงไหมอายุเยอะเนี่ยบางท่านยังไม่เห็นเลยนะแต่หนูเห็นแล้วเนี่ย หนูเป็นคนที่เห็นเนี่ยอายุน้อยที่สุดของช่องนะ ที่เขาสอนกันนะแล้วหนูวันเนี้ย ฟังที่ลุงพูดเนี่ยฟังเข้าใจใช่ไหมครับ
ฟังเข้าใจอยู่
ช่วยอธิบายหน่อยว่าหนูเข้าใจอะไรที่ ลุงอธิบายเมื่อเช้าเนี่ย
ก็
ตั้งใจฟังไหมเมื่อเช้า
ตั้งใจก็พอรู้บ้าง
แล้วหนูเข้าใจยังไงอธิบายให้ฟังหน่อย
ครับ
หนูฟัง
เหมือนรู้ผ่านอะไรอะหกทางอะมีอะไรบ้าง
รู้ ก็ ลิ้นหูจมูก กายใจ
แล้วก็ตา
ตา
คือการรับรู้มันจะมีทั้งหมด6ทางใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
และการรับรู้แต่ละเรื่องไม่เหมือนกันถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
รับรู้ทางตาก็จะเป็นภาพใช่ไหมครับ
ครับ
รับรู้ทางหูก็เป็นเสียงใช่ไหมครับ
ครับ
รับรู้จมูกก็เป็นกลิ่น
ใช่
รับรู้ทางการลิ้มรสก็คือทางลิ้นใช่ไหมครับ
ครับ
และทางกายที่หนูทำนะถูกไหม ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งใช่ไหมครับที่หนูทำนี่ก็คือทางกายถูกไหม
ครับ ใช่ครับ ครับ
ที่รับรู้ว่ามันมีการสัมผัสกัน
ครับ
แล้วจะมีธาตุตัวหนึ่งไปรู้ตัวนี้อีกทีหนึ่ง เพราะธาตุตัวหนึ่งเนี่ยที่รู้เนี่ยมันจะเป็นธาตุว่างๆถูกไหมที่หนูบอกว่าว่างๆมันรู้ไอ้ฝั่งเนี้ยไอ้ฝั่งไม่ว่างเนี่ยพอกระทบปุ๊บเนี่ยไม่ว่างแล้ว
ใช่ครับ ครับ
แต่พอเอาออกปุ๊บมันเป็นว่าง
ใช่
ถูกไหมฮะ
ครับถูกครับ
ซึ่งว่างมันจะมี2ตัวนะว่างจากการตัวข้างหน้าเนี่ยมันจะมีตัวข้างหน้านะ ที่ว่างจากที่เอาออกเนี่ยมันจะมีว่างตัวนี้
ครับ
แล้วว่างอีกตัวหนึ่งที่เป็นรู้ไอ้ตัวว่างตัวนี้ทีนึงเข้าใจไหมฮะ
เข้าใจ
เนี่ยมันว่าง พอถูปุ๊บอ่ะไม่ว่างแล้วก็รู้ แล้วเอาออกปุ๊บอ่ะมันมีว่างว่างอยู่ตรงเนี้ยตรงช่องว่างที่มันเกิดเนี่ย และตัวรู้ตัวเนี้ยไอ้ตัวรู้เนี่ย รู้ตัวเนี้ยมันจะรู้อีกทีหนึ่ง
ครับ
มันก็เลยรู้แบบว่างๆซ้อนความว่างตัวนี้ นะก็เลยเป็นสองว่าง ส่วนว่างตัว
ครับ
ที่ให้ความสำคัญก็คือว่างตัวไหน ว่างที่ว่าที่หนูบอกว่าโล่งๆว่างๆนั่น
โล่งมาก
อย่างเงี้ยหนูอยู่ไปนะมันจะนะที่สมบัติของพระพุทธเจ้าเลยนะ
ครับ
เขาคนก็หากันนะที่เขาปฏิบัตินะถูกไหม
ครับ
หนูอย่าทิ้งนะพยายามอยู่ให้ได้นานที่สุดหนูจะเล่นจะอะไรก็ได้พอถึงเวลาเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีเวลานะหนูก็มาทำเนาะ ก็ขอสาธุนะกับทาง
ครับ
ค่ะ
คุณแม่ แล้วก็น้องเกดเนาะ
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดภายภาคหน้าเกิดน้องอีกคนนึงเขาโตเนี่ย
ครับ
ก็ต้องสอนให้เขานะเขาจะได้ไม่ทุกข์ตั้งแต่เด็กเป็นต้นไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ครับ
ก็จะเริ่มต้นจากตรงเนี้ยที่เขาไม่ทุกข์แล้วเนี่ย เพราะเขาเห็นแล้วไงอ๋อมันมีตัวว่างๆโล่งๆที่มันไม่มีอ่ะ
เหมือนเห็นตัวอย่างแล้วเราก็จะจำได้
เห็นตัวอย่างแล้วหนูก็จะทำไปเรื่อยๆ มันจะเป็นสมบัติของหนูไปตลอดชีวิตเลย นะเราจะมีจะพัฒนาเพราะหนูอายุแค่10 ขวบไง มันก็จะพัฒนานะไปเรื่อยๆแล้วหนูจะไม่ทุกข์อีกเลยไง จะเข้าใจอะไรหมดแล้ว ก็หนูยังอะไรเรื่องกินเรื่องอะไรหนูก็ไม่ทุกข์แล้วนี่ใช่ไหมเพราะหนูไม่ได้ยึดติดแล้วไง
ครับ
เพราะหนูจะเห็นว่าเอ้ยมันจืดเนี่ยใช่ไหม
ครับ อืม
พอมันว่างปุ๊บมันก็จืดอ่ะ เพราะตัวธาตุรู้เป็นธาตุนิพพาน นิพพานมันเป็นความว่างนะครับ
ครับ
โอเควันนี้ก็ขอเท่านี้ขอเพียงเท่านี้แล้วกันก็ สรุปคือน้องเกรทเนี่ยก็เห็นธาตุรู้แล้วนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยเนาะ กับครอบครัวนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครอบครัวธาตุรู้
ค่ะ
ครับ
ต้องขอบค่ะสาธุขอบคุณ
สาธุครับ
สาธุครับ
อาจารย์ด้วยค่ะ ค่ะ